ถูกใจครอบครัวที่สุด นิวชัยพล เมษา เฉลยเพศลูกคนแรก เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตและเหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างเข้ามาแสดงความยินดี กันอย่างมากมายกับนิวชัยพล จูเลียต ภูพาร์ท และแฟนสาวนอกวงการเมษาที่ล่าสุดออกมาประกาศข่าวดีแล้ว เรียกได้ว่าสร้างความดีใจให้ทั้งครอบครัว หลังจากที่คู่รักนิวชัยพล จูเลียต ภูพาร์ท และแฟนสาวนอกวงการ เมษาจูงมือเข้าพิธีวิวาห์กันไปไม่นานทั้งคู่ก็ออกมาประกาศข่าวดี เตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่กันแล้ว ซึ่งปัจจุบันสาวเมษามีอายุครรภ์จะเข้าเดือนที่ห้าแล้ว และตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ทราบเพศลูกแล้วเรียบร้อย โดยนิวและเมษาได้เฉลยเพศลูกในท้องผ่านช่อง YouTube นิวชัยพล แน่นอนว่าบรรดาพ่อๆแม่ๆญาติๆทั้งสองครอบครัวก็มาร่วมลุ้น เฉลยเพศลูกต่างคนก็แห่เดาแห่ทายต่างกันออกไป พร้อมบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็รักเหมือนกันหมด เพราะทั้งสองครอบครัวอยากมีหลานมาวิ่งเล่นในบ้านเยอะๆ และบทสรุปก็คือลูกชายนั่นเองจ้า ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ